โอ้ยหมาหอนเบิดวัดคักๆว่าทีนี้เบิ่งอาการปฏิกิริยาสิเป็นจั่งใดเวลาพ้อหน้าแม่ ตอนตื่นนอนใหม่ๆจ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋
<laughs> เอ้าตกใจแม่ <laughs> เฮ้ย
ไปเลย
แม่นแม่บ่เนี่ย
แทนแล้ว
ตายแล้วพี่น้อง ลูกชายตกใจแม่ หันหน้ามาให้พี่น้องเบิ่งดู เออ โอ้ยหมาหอนเบิดวัดคักๆว่าทีนี้หมาอยู่วัดเนี่ย ย้านมันช็อกอยู่หมาอยู่วัดถ้าเห็นหน้าเนี่ย อาการหนัก <laughs> อาการซื้อเลขบ่ถึกก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> ตาเอะ <laughs> แม่นเฮ็ดหยังล่ะบัดทีนี้หายาย
แต่งหน้าเป็นคิว
ยายยายแพงเฮ็ดหยังยายแพงตายแล้ว แม่บ้านข้อย เป็นเอาหนักแล้วอาการอาการนี่คืออาการซื้อเลขบ่ถูกกันบ่
อาการบ่ <laughs>
อาการที่ซื้อเลขบ่ถูก <laughs> โอ้ยตายแล้ว บ่ถูกเลขป่วงอากาศก็แฮ่งร้อนอยู่แฮ่งป่วงไปหน้าอีกบัดทีนี้โอ้ตายคักๆโอ้ยตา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 ยจบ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 